สรุปหนัง 4 พลังคนกายสิทธิ์ภาค 2 กำเนิด Silver Surfer แบบสั้นๆ ก่อนไปดูแฟนตาสติก4ภาคใหม่ ใครยังไม่ได้ดู EP แรกกดไปดูได้ในแคปชั่น ภาคนี้ทั้ง 4 คนกลายมาเป็นครอบครัวเดียวกัน และพลังของพวกเขาก็เกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง โดยที่สามารถสลับพลังกันได้เพียงแค่แตะตัวกันทำให้เรื่องราวภาคนี้ทุกคนจะต้องเรียนรู้พลังของแต่ละคน ต่อมาโลกได้พบกับสิ่งมีชีวิตจากต่างดาว ร่างกายเป็นโลหะมีชื่อว่า Silver Surfer เขาคือผู้ส่งสารของกาแล็กตัสสิ่งมีชีวิตที่กลืนกินดวงดาว พวกเขาทั้ง 4 คนเลยต้องวางแผนเพื่อหยุดยั้งกาแล็กตัสแต่ไม่ว่าจะทำยังไง พวกเขาก็สู้กาแล็กตัสไม่ได้จนซูซานสตอมเกือบตุย สุดท้ายซิลเวอร์เซิร์ฟเฟอร์ได้เปลี่ยนใจหลังจากที่เขาได้สัมผัสถึงความเป็นมนุษย์และความรักของเหล่าแฟนตาสติกโฟร์ซิลเวอร์เซิร์ฟเฟอร์ได้ตัดสินใจต่อต้านกาแล็กตัสและใช้พลังร่วมกับฮิวแมนทอร์เพื่อพุ่งชนกาแล็กตัสทำให้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่และดูเหมือนระเบิดครั้งนี้จะทำลายทั้งคู่และช่วยโลกไว้ได้ หลังจากนั้นลีดริชาร์ดและซูซานสตอมก็ได้แต่งงานกันจบ ถ้าใครอยากรู้ว่าชีวิตหลังแต่งงานของลีดและซูจะเป็นยังไงต้องไปรับชมต่อได้ใน Fantastic Four First Step 24 กรกฎาคมนี้ที่โรงภาพยนตร์ Major Cineplex ทุกสาขา และถ้าใครชอบคอนเทนต์สรุปหนังแบบนี้ฝากกดติดตามกดหัวใจ คลิปต่อไปเดี๋ยวมาสรุป Fantastic Four เวอร์ชัน2015 ให้ฟัง